תודה רבה לך.
วันหยุด ฮอลิเดย์ไทยแลนด์ มาเที่ยวครับมื้อนี้ มาเที่ยวตลาดคาเมล
ตลาดอูด
ใจกลางเมืองประเทศอิสราเอล
คาเมล อ๋อ คาเมล คาเมล เขาบ่รู้เลย
บ่ฮู้ จะพาเก็บบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้มีรวมพลพี่น้องแรงงานไทยครับ มากิน มาเที่ยว มาขายของ ขายส้มตำไก่ย่าง บรรยากาศครับ โฟล์กซองศิลปิน มีทุกอย่างครับ บรรยากาศมีทุกอย่าง มีทุกที่
גלאס או זה?
เคสโทรศัพท์ บรรยากาศครับ บรรยากาศ 13 เมษา มหาสงกรานต์พี่น้องแรงงานไทยนะมื้อนี้ วันนี้มีดนตรีโฟล์กซองด้วยนะครับ วันนี้เรามีโฟล์กซองมาสร้างสีสันให้นะครับ บรรยากาศพี่น้องแรงงานไทยครับ มาพบปะสังสรรค์ กินข้าวกินน้ำในมื้อวันสงกรานต์ครับ โอ้ แต่แซ่บนะครับเนาะ
เอาซื้อเลยค่ะ บอกจะซื้อมาแซ่บต้องซื้อ
เออ สิมาซิมอยู่ครับ สิมาซิมอยู่ ครับผม ครับ ครับ
โอเค โอเค
บรรยากาศพี่น้อง โอ้ ครกจักบาทครับนี่
ตำปลา 40 ส้มตำ 30 จ้า
โอ้ แม่ค้างามครับ แม่ค้า
โอ้ย แม่ค้า ขอบคุณค่ะ งามแดด งามฝน งามต้นไม้แห้ง
แดดกับบ่ย้านครับ
ค่ะ บ่ย้านค่ะ โอ้ สีทนได้
ขอบคุณหลายครับ
จ้า
โอ้อันนี้ก็ปลาส้ม จานเท่าไหร่จานละ20ป่ะครับ
จานละ50จ้าปลาสลิด
อ๋อปลาสลิด
อันนี้ปลากีโกอันปลากีโกอยู่นี่นะจ้าบ่แม่นส่งมาจากไทยเฮ็ดเอาเองค่ะ
อันนี้ปลากิโก้ปลาเลนด้วยเนาะ
จ้าที่เมืองก็ได้
โอ้ปลากิโก้ปลาเลน
จานละ 50 พอซื้อมากเลย
อืม
ขายปลาหมึก
โอ้มีสุแนวครับมีสุแนว
ปลาหมึกกะเฮ็ดเอง
ปลาหมึกก็เฮ็ดเอง
จ้าปลาหมึกกะเฮ็ดเองจ้าเพราะว่ารับมาจากท่าเรือวันค่ะ
โอ้ แม่นบ่ครับ เออแม่ค้าก็งามครับแม่ค้าก็งาม
ไป
มีแต่พี่น้องแรงงานไทยเลยนี่
พอใจรัดพอใจรัด
โอ้ยมีแต่ผู้สาวงามครับพี่น้องครับ
มาจากเหนือสุดเลยนะคะ
แม่นบ่
เอามาจากโคราชค่ะ
โอ้ยเนาะ
บ้านอยู่ตีนภูเขาเลย
เอ้ย ขายหลายอย่างตัวนี้นะผัดหมี่ผัดหมี่ผัดหมี่โคราชดิ
ผัดหมี่โคราช
อืม
ผัดหมี่โคราชเหลือแค่นี้หมดแล้วอันนี้ผัดมาม่า ผัดหมี่ซั่วไม่มีใครรู้จักกินไม่เป็น
เหรอโอ้โห
โอ้ยอร่อยจะตาย
แม่นบ่
เอ้า อย่าง
ไม่เสียงดังเลย เอาพี่สวัสดีครับ ปาดผู้สาว อ่า น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว มันหมด เขาให้
แต่น้ำซุป
แมน
แพ้อยู่แล้ว
ตอนแรกว่าจะไปซื้อเขาแต่ว่ามันหมดไง
พี่โอ๊ต
โอ
พี่โอ๊ต
้ เอ้าผู้สาวบ้านไหนเนี่ยผู้สาวบ้านไหนเนี่ยผู้สาวบ้านไหนเนี่ย สาวบ้านไหนเนี่ย
ออฟ ช่วยย้ายหน่อยได้ไหม
ไปซื้อไอ้ไปทำมันน้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไปทำมันก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าให้น้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใส่สีดมันมานี่
บ่มีหยังมา
โอ้ให้แต่น้ำ
ให้แต่น้ำมาใส่ไอ้ต้มมาม่าแล้ววะ แน่นอนอีดีวะ โอ้สันเดียวอะ ตาเจียครับนี่ยังนี่ เมนูยังเนี่ย
นี่ก็ไอ้ยำ
ยำมาเห็นพักตังหัว โอ้ อันนี้สมพักครับพี่น้องสมพักครับ สมพัก อันนี้ตำถาดตำถาด
คนละภาษาแล้ว
ภาษาลาว
ภาษาลาวกับภาษาบ้านเฮามัน เขาจัดงานอยู่สวน ก็เสียใจ พูดไปใช้ไปนั่งริมนี่ก่อนบ่
ได้ได้
เนาะ
จะม่วง ถ้าไปตึกเรียนมาจะกลับบ้านเนาะ
เมน
เพราะว่ามันยังบ่ทันค่ำเหมือนนะเพราะว่าจะได้ไปเก็บแม่ประมาณ
ทุ่มหนึ่งก็ยัง
เฮ้ยไปไหนมาแกน่ะ
เก็บแม่แล้วก็เขาจะไปเปลี่ยนเขาจะใส่ชุดนี้แหละ
เมื่อกี้ฉันมาแล้วแกน่ะหาย
กลับไปบ้านพี่โยม
ครับผม
เดี๋ยวกี่ไปยังบ่ เดี๋ยวกี่ไปยังบ่ของร้าน ส่งบ้าน
เอาพี่น้องครับ
ผมแรง
คลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะฮักแพงแบ่งปันนะครับ อยู่ดีมีแฮง Happy New Year สงกรานต์ปีใหม่ไทยของเฮานะมื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องแรงงานไทยมาเที่ยว ตลาดคาเมลมาเที่ยวสวนสาธารณะมาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ คลิปหน้าคลิปใหม่เจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ
ยอมขอลองมือ